สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับวันนี้เราเจอกันนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์ คุณครูนะครับก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของความหมายของของเล่นและของใช้ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นนะครับ ก็จะมีความหมายของของเล่น ของใช้ก็จะมีความหมายของของใช้ในตัว ซึ่งของเล่นกับของใช้จะแตกต่างกันนะครับ ของเล่นมีไว้อะไร ของใช้มีไว้ทำอะไรนะครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ความหมายของของเล่นและของใช้ก็คือวัสดุหรือวัตถุต่างๆนะครับ ที่อยู่รอบตัวเรา ทั้งของเล่นและของใช้จะมีรูปร่าง ขนาด สีหรือน้ำหนักนะครับ ที่แตกต่างกันออกไป เช่น กระเป๋าครับ กระเป๋านักเรียนที่ว่าเป็นของใช้หรือของเล่นครับ ของใช้นะครับ เสื้อผ้าครับ โต๊ะ เก้าอี้ รองเท้า แก้วน้ำ ขันน้ำ ตุ๊กตา หุ่นยนต์อย่างเช่นหุ่นยนต์นักเรียนที่ว่าเป็นของเล่นหรือของใช้ครับ ของเล่นครับเห็นไหมอันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ เป็นต้น จึงนำมาใช้ประโยชน์ที่ไม่เหมือนกันครับ ของเล่นมีประโยชน์อย่างไร ของใช้มีประโยชน์อย่างไร มาเรียนรู้กันครับ ของเล่นนะครับนักเรียนเลย ก่อนอื่นนะครับ ความหมายของของเล่นก็คือ วัตถุที่สามารถนะครับนำมาใช้เล่นได้ เล่นเพื่ออะไรครับ เล่นเพื่อสร้างความสนุกสนาน สร้างความเพลิดเพลินนะครับ และสิ่งที่สำคัญครับ เล่นเพื่อพัฒนานะครับในเรื่องของร่างกายและจิตใจ อีกทั้งพัฒนาในเรื่องของการเรียนรู้ครับ เช่น ลูกข่าง ตุ๊กตา หุ่นยนต์บล็อกไม้ ลูกบอล อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือของเล่นนะครับ เยอะแยะเลยนะครับที่เป็นของเล่น ทั้งของเล่นที่เป็นอันตรายและไม่เป็นอันตราย เดี๋ยวเราจะได้เจาะลึกลงไปอีกทีนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ความหมายของของเล่นก็คือทำอย่างไรก็ได้นะครับ ของเล่นต้องมีความสนุกเล่นแล้วต้องสนุกเล่นแล้วต้องมีความเพลิดเพลินนะครับ อย่างเช่นตัวบล็อก นักเรียนรู้จักตัวบล็อกไหมครับบล็อกไม้ ถ้าอยู่อนุบาลนะครับ นักเรียนก็จะมีบล็อกไม้ในการเล่น เพราะบล็อกไม้นะครับ มันจะสามารถพัฒนาในเรื่องของ อะไรครับ การเรียนรู้ของพวกเรา อย่างเช่น รูปสามเหลี่ยม เห็นไหมได้ความรู้ในเรื่องของอะไรครับ คณิตศาสตร์ รูปสี่เหลี่ยมเอามาต่อกันต่อกันต่อกัน นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของของเล่นนะครับ มีใครเล่นของเล่นของเล่นแล้วนะครับ ไม่มีความสนุกมีไหมครับ ก็ไม่มีเพราะของเล่นเล่นแล้วต้องมีความสนุกและเพลิดเพลินนะครับ ต่อมาครับนักเรียนของใช้ครับ ของใช้ก็คือวัตถุหรือวัสดุแต่ละชนิดนะครับนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้แตกต่างกัน เนื่องจากวัสดุที่ทำวัตถุนั้นๆนะครับ มีสมบัติที่แตกต่างกัน เช่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแรง ความอ่อนนะครับ ความนุ่ม ความเปราะ ความเหนียว หรือแม้กระทั่งความยืดหยุ่นนะครับ อย่างนี้เป็นต้น เขาจึงนำมาเป็นของใช้ อย่างเช่นรูปตัวอย่างครับนักเรียน กรรไกรครับ ของเล่นหรือของใช้ครับ นักเรียนเอามาเล่นได้ไหม มาเล่นไม่ได้ เดี๋ยวมันจะอะไรครับ หนีบมือแล้วเกิดเป็นบาดแผล อาจจะหนีบจนนิ้วขาดเลย ฉะนั้นแล้วกรรไกรสมควรเอามาเล่นไหม ไม่นะครับ กรรไกรเป็นของเล่นของใช้ เป็นของใช้ครับ มีดคัตเตอร์ เห็นไหมครับ มีแต่ของมีคมเลย เป็นของใช้ไหม ของใช้ครับ ดินสอ สมุด ยางลบ โต๊ะ เก้าอี้นะครับ อันนี้คือของใช้ นะครับ อันนี้คือเรื่องลักษณะที่เกี่ยวกับเรื่องของของใช้นะครับ มีเยอะแยะนะครับ ซึ่งแต่แตกต่างจากของเล่น เพราะของใช้นะครับจะนำมาใช้ประโยชน์ใน ด้านของของใช้ในแต่ละตัวนะครับ อย่างเช่นกรรไกรก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของการตัด ดินสอก็จะมีในเรื่องของคุณสมบัติการเขียน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ วันนี้นะครับคุณครูมีใบงานนะครับ ในเรื่องของความหมาย ของเล่นและของใช้นะครับ มาถามนักเรียน2คำถาม 1ครับของเล่นหมายถึงอะไร 2ของใช้หมายถึงอะไร แค่นี้เองครับ โอเคครับ เราเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ